สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามผ่านทาง YouTube คุยสาระ เอช อาร์ Channel วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องสำคัญ สำหรับมนุษย์เงินเดือนโดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หัวข้อคือเช็คว่าเหลืออีกกี่งวด จะส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เพื่อรับเงินบำนาญตลอดชีวิต และเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมจะจ่ายเราเท่าไหร่ ก่อนอื่น ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือน โดยฐานต่ำสุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท และฐานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเงินสมทบสูงสุดที่ต้องจ่ายคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าคลอดบุตร หรือกรณีเสียชีวิต ถ้าไม่ใช้สิทธิ์เงินส่วนนี้จะหายไปไม่ได้คืน ส่วนที่ สอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้า บาท เป็นค่าประกันการว่างงาน ถ้าตกงานก็สามารถขอเงินชดเชยได้ ส่วนที่ สาม สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินออมยามเกษียณ แม้หยุดส่งเงินก็ยังสะสมไว้ และจะได้รับคืนเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปี ในรูปแบบเงินบำเหน็จหรือบำนาญ มาดูเรื่องเงินบำนาญกันครับ ถ้าส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีขึ้นไป จะได้รับเงินบำนาญทุกเดือนตลอดชีวิต เงื่อนไขคือ ถ้าส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ถ้าส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบสอง เดือนที่ส่งเพิ่ม ตัวอย่าง กรณีแรกส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน สามพัน บาทต่อเดือน กรณีที่สอง ส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เช่น ส่งมาแล้ว สามสิบห้า ปีหรือ สี่ร้อยยี่สิบ เดือน ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ปี รวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สรุปคือ ยิ่งส่งเงินสมทบนาน และฐานเงินเดือนสูง เงินบำนาญก็จะมากขึ้น และถ้าส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเมื่อไหร่ ก็มั่นใจได้ว่าจะมีรายได้ทุกเดือนตลอดชีวิตหลังเกษียณ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ใครยังไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่งวดจะครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ลองเช็คกับสำนักงานประกันสังคมได้เลย เพื่อวางแผนเกษียณให้พร้อม ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ